รถเก๋งยอดนิยมที่ใครๆก็ถามหากันเยอะมากกับ Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2019 ตัวท็อปของเครื่องยนต์ 1.8 cc คันนี้เน้นออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้ว ราคาจับต้องได้ทนทานใช้งานดี ราคาคันนี้เสนอขายที่เพชรยนต์อยู่ที่ 579,000 บาทเท่านั้น คุณพี่ขาได้เป็นรถปี 2019 มาพร้อมไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่ 62,000 กิโลเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าเรทฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 9,500 บาทเท่านั้นเลย คันนี้เน้นความสปอร์ตนะคะแล้วก็เน้นในส่วนของออปชันเนี่ยบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมาให้แล้วกับราคาเพียงแค่ 579,000 บาท ใครมองหาโฉมนี้อยู่คันนี้ไมล์น้อยมากเลย เป็นที่น่าสนใจกันหลาย ๆ คนนะคะสำหรับใครมองหาโฉม FC มือ 2 อยู่ ไม่ควรพลาดคันนี้เลย ภายในนะคะตกแต่งด้วยโทนสีดำมาพร้อมจอกลางทัชสกรีนมีมาให้แล้วระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto มาพร้อมกล้องมองข้างมีมาให้เหลี่ยมสันเส้นสายของตัวรถมาในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งหมดเลยจากโรงงาน ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมา ใครสนใจคันนี้สอบถามมาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ